ว่าไงจ้าวันนี้แฟชั่นสุดแซ่บสองคน
อ๋อชอบชอบไหมครับชอบไหมชอบกันไหมน่ารักเนาะ
ชอบครับ
ก็เราแต่งตามธีมเลยครับ colorful ก็เลยจัดให้เลยครับ colorful
ใช่ครับ Colorful โอเค
นี่นี่เรารีบมาจากงานบวงสรวงเราก็แต่งตัวใช่ไหมออส
ใช่ครับก็คือมีสัมเมื่อกี้มีสัมภาษณ์ต่อนิดหน่อยแล้วก็แบบไฟไหม้ยี่สิบนาทีแล้วก็หมดเนี่ยครับยี่สิบนาที
ไฟไหม้มาก
อ่าแต่ว่าเข้าธีมมากๆเพราะว่าน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
เป็นไงแฟนๆมาต้อนรับเยอะมากเอิร์ธ
อุ้ยแบบ ตอนแรกอะเราคิดว่าแบบน่าจะแบบไม่ได้มีคนรู้จักเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยดีใจมากแบบ
ใช่ครับผม เฮ้ยเราดีใจนะที่แบบเห็นคนโบกมือให้
ดีใจมากแบบ ใช่แล้วก็แบบตั้งแต่หัวแถวเลยแบบแซนต้าเอิร์ธแบบอุ้ยที่เขารู้จักเราหรออะไรเงี้ยดีใจมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เออ
แซนต้าลุคเอิร์ธแบบนี้น่ารักแค่ไหน
น่ารักมากครับผม
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้ให้เก้าแล้วกันครับผม
เอ้าทำไมอ่ะ
อีกหนึ่งคะแนน มีพุงโผล่ครับผม
เอ้าโอเค
อันนี้ต้องอันนี้ต้องเช็คความเซ็กซี่แล้วนะต้องไปดูความเซ็กซี่แล้ว
เออต้องน่ารักเซ็กซี่ไงมันก็นิดนึงไม่มันจะเรียก
น่ารักอย่างเดียวดีกว่า ไม่ให้เซ็กซี่
เออ
แต่วันนี้เรามาร่วมเดินพรมแดงอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
วันนี้เรามาร่วมเดินพรมแดงอย่าง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็อยู่ดูงานกัน
ครับผมใช่
เมื่อเช้าเราบวงสรวงอ่าเป็นยังไงบ้างสองคน
โอ้
บวงสรวงอุ้ยแบบ
เมื่อเช้า อืม
กระแสรวมๆโอเคดีมากเลยครับ
โอเคครับผม
เกินคาดมากทั้งในแบบทวิตเตอร์แล้วก็แบบวันนี้บวงบวงสรวงสองเรื่องคือเชือกป่านแล้วก็สิบสองเปอร์เซ็นต์ของเรา
อืม ใช่ครับ คนมาเยอะนะ
รู้สึกคนมาเยอะมากรู้สึกแบบ
คนมาเยอะครับผม
อุ่นใจมีแรงไปถ่ายซีรีส์ต่อแล้วครับ
เออ
ถามหน่อย trailer เราออกมาคนชอบมาก
ใช่ใช่รู้สึกไงดีใจไหม
ใช่ใช่ใช่ รู้สึกว่าแบบ คือเป็นมันเป็นภาพที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนอ่ะคือ
ใช่ใช่
ทุกคนบอกว่าแบบเหมือนในภาพในหัวที่อ่านนิยายเลย
ที่คิดไว้แบบ มันหลุดมันเป็นช็อตๆโคตรดีใจเลยคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ อืม
โอ้ยรู้สึกดีใจมากครับเป็นกำลังใจให้เราแบบเล่นพานมหาลัยต่ออะไรเงี้ยรู้สึกแบบ
ใช่ครับผม
เขาเขาบอกว่ามีคือมีหลายๆคนแบบว่าตัดซีนที่ชอบชอบมาหลายๆซีนเลย
happy ตัดซีน
เอ่อที่ใน trailer
โอ้ยแต่นั้นคือโอ้ยบอกเลยคือเลเวลคือหนึ่งในสิบนะครับทั้งความแบบน่ารักสดใสหรือความแบบดราม่าหนึ่งในสิบจริงๆแบบ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
คือเสี้ยวเดียวอ่ะจริงๆเลยครับเสี้ยวเดียวเลย
ใช่ ต้องรอติดตามตัวเต็มครับผม
เราอยู่ตามตัวเต็มคือแบบอ้าว
อันนั้นมันแค่แบบกระจ้อยหนึ่ง
ใช่
เออ
ซีรีส์เรา สิบสอง สิงหาได้ดูแล้วฝากแฟนๆหน่อย
ครับผมฝากเลยฮะ
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับลุ้นรัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ครับ
on air นะครับผมทางช่อง สาม เอช ดี นะครับวันศุกร์ที่
ครับผม
สิบสอง นี้นะครับผม
ครับผมแล้วก็ on เวลาห้าทุ่มตรงนะครับผมแล้วก็
ครับผม
rerun ทางไอชีเวลาเที่ยงคืนนะครับผม
ครับผม
สามารถติดตามกันได้นะครับห้ามพลาดนะอีกไม่ถึงเดือนแล้วฝากด้วยนะคร
ครัับ
บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ